สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บผักขมอีกแล้วนะคะ มากับสาวสาว
สาวสาว
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่สาวสาวนะสาว
ค่ะ
สาวตรีกับอันนี้เพื่อน
สวัสดีค่ะโชเฟอร์
วันนี้หาสารโชเฟอร์ตัวเองจะได้ไม่ต้องไม่ต้องขับไง
ซ้ายขวา
นะเขาฉลาดเนี่ยจอดตรงนี้เนาะใช่
จะ
ตรงนี้
ไหมตรี
ตรงนี้
ก็ได้จ้ะ
หรือไปจอดตรงนู้นจอดตรงนู้นดีกว่าไปไปตรงนู้น
จอดตรงนู้นก็ได้ ถ้ามันมีที่หลบ แอบแอบเอา
มี เยอะแยะที่จอดตรง
ที่ของเราทั้งนั้นแหละ
เอ้ยที่น้องตรี
ถนนตรงนี้ไม่ดีไม่ดีนะเนี่ย เพราะว่ามันเนี่ย
ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้น
ตรงไปเลยตรงไปเลยน่ะไปจอดข้างหน้านั่นน่ะ
หรือจะจอดตรงดินนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันเนี่ย ตรงนี้มันก็มีที่จอด
ตรงนี้จอดเนาะ
ไม่เราก็ไป จอด
จอดทางจอดตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ไหม
อืมตรงนี้ก็ได้
เออจอดนี้นะ
ตรงนี้เลยเนาะ
แล้วก็ลงนี่เลย
เออมันไม่ยุบนะ
บอส
มันยุบก็ให้ผัวเขามาซ่อมดึงขึ้น
<laughs> เออใช่ผมเขาอยู่ <laughs> โอเคจ้า ลมวอยวอยยืนใจลอย คิดฮอดแฟน
ไปไปได้ได้ได้บอ
ฮะ
ไปได้บอ
ฮะฮะ
ไปได้นะ
มันเปียกบ่เปียกข่อยบ่วะ
โดดที่ล่ะ อุ้ยนี่ไงมันมีลูกออสด้วย
ไหน
นี่นี่ลูกออสเต็มเลย
ไหน ลูกออส
หวกหวก
สิเอาหวกไปแกงบ่โอ้หวกหน่อย
เห็นหวก
ใส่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 
เห็นหวกอยู่หวกกบหรือหวกอีหยังบ่ มันไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ลูกหนูชอบดูมากเลย
ไป ไปทางนู้นไปทางนู้นเดี๋ยวข้ามข้ามน้ำก่อนด้วยจ้า
หวกน้อย
มันเป็นต้นไง
บรรยากาศดีมากวันนี้ เออ เมื่อนั้นก็ถามอยู่ เห็นเขาป่าบ่ได้เด้ฝรั่ง <laughs> อยากโห นี่เห็นบ่ อะไร คันใช่ไหม ผักตำแยสิ
ใส่ถุงมือกันด้วยนะน่ะ
เอาเขาเป็น เป็น professional ไง <laughs> อุ้ยยอดสวยมากเลย นี่พากันมาเก็บผักกับน้องตรี อีกแล้วจ้ามันเป็นทางผ่านวานะคะเพราะว่าวาจะไปดูลูกชายเตะบอลด้วย เก็บงวดที่แล้วก็ยังลงคลิปไม่หมดนะคะเพราะว่า ว่ามัวแต่ไปดู บัวผัน อุ้ยน้ำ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  ไปดูบัวผันมา ยอดสวย ยอดสวยจริงๆเนี่ย งวดที่แล้วไปเก็บ เมื่อเช้าก็กินนะคะผัก จิ้มน้ำพริกปลาร้า อร่อย มาก้มเงยๆอีกแล้ว ก้มเงยๆมากก็ไม่ได้เด้อเจ็บ เอ้า ผักกูด ผักกูดจะไปเก็บอีกที่หนึ่งนะคะ มันจะไม่ได้เก็บที่นี่นะคะ ที่ยอดมันอ่อนๆอ่อนๆ
สวยไปตักเลยเนี่ยตะกรุด
สวยหรือหลังคน <laughs> ผักนี่ก็สวย
ตะกรุดนี่สวย
อะไรคะ ตรงไหนอะเจอ เก็บตรงไหนก็ได้
แล้วพี่นิดจะเก็บตรงนี้แล้วนะ
อืม อ่า
ใหญ่มาก มือใหญ่
นี่นะคะมันออกดอกหมดแล้วเนี่ย เนี่ย แมนเบิร์ดแล้วเนี่ยมันขึ้นไวไว เห็นป่ะจ๊ะ แล้วลมแรงด้วยเนาะวันเนี้ย วันนี้ลมนะคะลมมากจ้า ได้แบบความเย็นไอเย็นแบบเหมือนบ้านเราเลยนะคะ อวบอวบ งามงาม เดี๋ยวฝรั่งกะมาถาม <laughs> ฝรั่งอยากหู อยากหูว่าพวกเธอเห็นอย่างกัน คือเก่าเพราะว่าฝรั่งเดี๋ยวเขาเพิ่นก็อยากหูว่าพวกเธอเห็นอย่างกัน สัก บอกถึงนะ ฝรั่งเรามักอันมักถามนะ เพราะว่าเขาเฮ็ด เขาบ่หูจักบางคนบ่หูจักเลย จ้ะไปจ้ะ ออกดอกเต็มเลย อุ๊ย อันนี้อ่อนๆกำลังขึ้น นี่กำลังขึ้น อุ้ยลมแรงคัก อู้ตรงนี้หลายกระดอก เอาอีกแล้วกลมๆเงยๆอีกละ ว่ากลมๆเงยๆเดี๋ยวก็ปวดเอวอีกละ
เดียวเอง
ใช่มันเยอะไง
เอาที่ไม่มีดอกอะ
อืมเอาที่อันที่ไม่ออกดอกเพราะว่าดอกออกดอกมันจะขมหน่อยหนึ่ง ใช่
ไหนมีดอกด้วยเหรอ
เอาที่มันยอดอ่อน
อืม เป็นไง
ๆหึ
เป็นไง
ค่อยๆเดิน อย่ารีบร้อน
คอนเทนต์นะ
เห็นความ
ข้ามไปยังไง เนี่ยมันรับชื่อไปละ
เพราะเขาไม่เคยเห็นเขาไม่เคยกิน
ไม่รู้ชื่อด้วยก็ถามว่ามันชื่ออะไร
ใช่
คนนอนเดี๋ยวเราเข้าฉันเก็บ ฉันซื้อ
เพราะว่าสามีฉันใช่ไหม
ไม่ก็ฉันซื้อหนังสือคุณน็อตมาดูไงก็อย่างนี้ฉันก็รู้ว่ามันกินได้
ใช่
จะไม่ใช่แบบอยู่ๆฉันมาเก็บเลยเด้
อ่าถ้าไม่กินเขาจะเก็บทำไมล่ะ
ปัจจุบันเธอบอกบอกเจ้าขานี่ทางไหน เจ้าข้างข้างด้าน ด้านเก็บด้านหักปลา
เชี่ยวชาญใช่ไหมผู้เชี่ยวชาญ
บอดอกต้องแบบ ก็หาข้อมูลให้เรานั่นแหละ นี่ไงปุ่มละ
ปวดเอว ก็ยังดอกปวดเอว อันนี้ออกดอกแล้ว ออกดอกเข้าเอาเอาแต่อัน อ่อนๆอย่างนี้เนาะ เพื่อนกินเมื่อวานบอกโอ้อร่อย คุณก็มักกินกันนะจ๊ะ อืม สวยงาม สวยงาม กลมหลายก็บ่ได้เนาะ เมื่อย เฮาเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเนาะ โอ้โห สวยจริงๆ อ้าวปุ๊บปุ๊บเห็ดยัง ตกใจโอ้ ห้อง <laughs>
ยังนี่แม่
ห้องสมูตกใจเบิด
โอ้ยทำไม
โอ้ย หาเห็ดยัง
ไม่รู้ทำไมไม่ออกตรงนี้ล่ะ เห็นหรือยัง
<laughs> โอ้คนตกใจเบิดฮะสู
ไม่รู้ เห็นอะไรเนี่ย เก็บไปดูอีกแต่ไม่โอ้มันก็มีอะไร
ส่งถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้ ใช่ ให้แฟนตรีดู อู้ย เดี๋ยวนะ นี่สวยมาก สวยมาก สวยมากเลย สวยมากครับ โอ้นอ โอ้โอ้นอ
วาอย่าหันดากให้ค่อยนะ
ฮะ
อย่าหันดากให้ค่อยนะ
ให้พี่หันอะไรฮะ
หันหน้าไป
เอาหันหน้าเหรอคะ ขอโทษ อุ้ย จะนั่งอยู่แล้วเนี่ย
สวยเนาะ
อู้สวยมากอ่ะ
โอ้ตัวนี้สวยมากเลย
อืมกอเนี้ย
แต่เห็นทั้งหมดก็
อะไรนะ
เหนื่อย พี่เอาตั้งไว้สิ เก็บทั้งเห็ดทั้งมะกรูด
เห็ดอะไรคือเห็ดมะกรูดค่ะ
ทั้งผักทั้งมะกรูดทั้งข้าวโพด
กูด
เห็ด ผักกูด
อ๋อ
กูดบักกูด หูหรือว่าบักกูดเนี่ย
โอ้ โอ้โห มันสวยจังเลย
ก็เต็มตะกร้าน้อยคนละ
ดึงบ่ได้ อือหือ
ต้นงามงามเนาะ
สวยนะ
โอ้โห มันสวยจริงอ่ะ
สองอย่างละ
ไม่บอกให้เก็บไปโดนไอ้ตัวนั้นตำมือมาอยู่
ตัวไหนคะอู้
ทำมือนะ
อู้
อะไรเอ่ย
นี่ไง
อู้หูเป็นไงอ่ะ
โอ้โห
จะไม่เก็บผักกูดเหรอ
ไผ่
นี่ไงผักกูด
เก็บ
จะมันทำแยก
สวยสวย อือหือ
ทำไมน้องเก็บชอบน้องตัว มันคล้ายๆคือผักบ้านเฮาเนาะ
ใช่
อ๋อชอบ นี่แล้วจ้า อยู่เมืองนอกก็เจอน้องที่พามาเก็บผักกิน กินน้ำพริกเป็นตาแซ่บ
พี่ถ่ายคลิปเหรอ
พี่เหรอ เบิ่งแล้วเก็บเป็นปวดปาดปวดปาดเป็นตะกร้า
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ได้ได้สองอันเลยนะเนี่ย
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดก็เอวมันลั่น
ได้ทั้งมะกรูด อันนี้อันนี้มะกรูดนี้ไม่กินได้หมดเลยใช่ไหม
เสียงดังดังปัดปัด
กินได้เนาะตัวมันมีคู่แฝดเออไม่มีคู่แฝด เดี๋ยวสอนหน่อยนะคู่แฝดเป็นยังไง
จ้ะ
ไอตัวไหม้มือนี่ล่ะ
มันก็กินได้
บาด
น้องพามาเก็บเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีจอนอีเนสวัสดี เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีนี่พาเข้าป่า
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี นะไม่ใช่ เค เอฟ ซี เบิ่งเนี่ยมันงามจริงๆค่ะเพื่อนพามาเก็บ
โอ้ย
ในป่า
อะไรเนี่ยมันซื้อรับจ้าง
มักมักมักแกงตรี
มาซื้อให้
แกงเตียมวน
เอามาไปละ
อยู่ไหนเหรออยู่กับพี่วางอ่ะ
สกซังสกซัง
อันนี้มันก็สร้างรายได้ได้อยู่นะ
อ๋อหนูยังหนูมีอยู่แต่ว่าหนูไม่เคยเล่นเลยพี่
อืม มันสร้างรายได้ได้ดีด้วย
อ๋อ
ได้เงินยูโรอ่ะ
อืม ต้องมีคนติดตามเท่าไหร่
แจกคอยแน่แจกคอยแน่
ต้องมีคนติดตามเยอะไหม
ของพี่เหรอ เท็น เค
เอ็ม เค
เอ็ม
เท็นเค
เค
มิน
ก็คือ
หนึ่งหมื่น
หมื่นหมื่นกับอีกหนึ่งพัน
โอ้ แต่หนูจะลองดูบ้างหนูก็เล่นอยู่แต่ว่าหนูไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ ทำคอนเทนต์ยังไงไม่รู้เลย TikTok
ก็เล่นเหมือนกับเนี่ยแหละที่เราส่งอยู่กันทุกวันเนี่ย
อ๋อ
ก็เล่นเหมือนกับเราเล่นใน Facebook อะ
อ๋อ
คือปล่อยแชร์ออกไปเหมือนกับเอเออะไรอะ YouTube
อ๋อ
มันจะได้ง่ายกว่า YouTube ถ้าเราคุยกับเพื่อนแล้วเขาแชร์ตัวการ์ตูนมา
อืม
ส่งไอเนี่ยให้
อู้นี่ใหญ่
นี่สาวเป้นั่นน่ะอยู่หน้าเราน่ะ
อ่าฮะ
อืม
นายกอะ
ฮะ ใครไม่ยก
เข้าไปถึงก็เปใหญ่เลยตุ๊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  ชื่อเล่นตั้งนานยังสู้นางไม่ได้เลย
เหรอ
นางเข้าไปนี่แจกครับ อะไรนะกล่องของขวัญแตก
อืม
เข้าไปทีนี่ของขวัญแตกเลย อย่างพี่ตั้งเป้าไว้เงี้ยพอนางไปเป้าแตก
เอา เป้าแตกเลยเหรอ เฮ้ยฉันต้องเย็บสี่เป้าอ่ะ
เป้าแตกเลย
พี่เล่นนานหรือยัง
พี่เหรอเพิ่งได้หกเจ็ดเดือนนี้จะได้ปีแล้ว
โอ้ แสดงว่าโอเคอยู่นะ เห็นเขาว่าอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ ต้องขยันต้องขยันไลฟ์สดนะ
ต้องขยัน
เหรออ๋อต้องไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไม่จำเป็นคือเราลงรูปลงอะไรก็ได้แต่ต้องให้ลงทุกวัน
อ๋อ
แต่พี่นี่มาพักหลังนี่หยุดไปเป็นสามเดือน
อืม
โอ้โห
ตั้งแต่ป่วยไม่ค่อยลงเลย
สวยนะ
สวย
ผักนะสวย
นี่ค่ะ
เดี๋ยวหนู
ดู
สวย
จะลองหนูจะลองลงบ้าง
แอบแอบเอาคลิปเพื่อน
สวยนะ
เออ
สวยนะ
สวย
สวย
พอแล้ว
คลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาววาวา by Norway ด้วยนะคะ
เราว่าไปนอร์เวย์
อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งและกดติดตามให้ด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ